ครับสวัสดีครับ วันนี้สถานีถ่านโกยถ่านนะครับ มาเบิ่งว่าสถานีถ่านโกยถ่านนะครับ โกยไปแล้วกำลัง ได้ประมาณ 2-3 เข่งครับ 2-3 ตะกร้า อยู่ๆก็มี ไฟลุกขึ้นมานะครับ เบิ่งนะครับ เตาเป็นไงเลยครับ เตานี้ประมาณ50กระสอบครับ อยู่ๆก็ลุกพรึบขึ้นมาเลยนะครับ ให้เบิ่งสำหรับผู้ที่เฮ็ดถ่านใหม่เนาะครับว่าเขาเฮ็ดจังไดเนาะครับ ขั้นตอนแรกก็บ่ต้องตกใจครับใส่น้ำ สาดเข้าไปจักหน่อยนึงเฉพาะโซนที่มันเป็นนะครับ เอาน้ำ สาดไปน้อยๆพอครับเพื่อบ่ให้มันกระทบกับถ่าน ตัวอื่นที่ยังดีๆอยู่นะครับ เป็น ประจำครับ อาการนี้นะครับ แต่เปิดแล้วพยายาม ย่างหนีออกไปไกลนะครับเพราะว่า มันจะลุกขึ้นมาตอนไหนเขากับบ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวสถานีถ่าน ต้องจับเบิ้งครับ ว่ามันหอมมันอุ่นนะครับเนาะ ถ้าตัวใดมีอาการผิดปกติก็จุ่ม มันก็ดีก็จุ่มด้วยนะครับ จุ่มน้ำ จุ่มเบิ้งนะครับ โยนออกไป เดี๋ยวอันนี้จะนะครับฟังเสียงครับ แสดงว่ายังห้อนอยู่ข้างล่างเนาะครับ แต่เขาก็จะบ่ให้มีผลกระทบกับอันถ่าน อื่นหลายก็แค่ หดจุดเดียวนะครับ คาดว่าข้างล่างน่าจะหลายอยู่นะครับ ครับสถานีถ่านจะใส่วิธีนี้นะครับเบิ่งควันมันขึ้นนะครับ จุดนี้นะครับ ก็สงสัยอยู่นะครับเพราะว่า เขามาโกยเที่ยแรกคือลักษณะอุ่นๆอยู่นะครับ ก็คิดว่านึกว่าเตามันอบ ก็เลยว่ามันอากาศมันร้อนน้ำ ได้โกยไปได้สักพักนึงนะครับประมาณจัก15 นาที20 นาทีก็เกิดไฟลุกขึ้นมาทันทีเลยนะครับ พอดีอยู่หน้าเตาบ่หูว่ามันร้อน เพราะว่าข้างหลังก็เป็นแดดอยู่แล้วนะครับ อากาศร้อนที่ไหนได้เตาก็ร้อนข้างในแต่ตอนนี้อาการ ปกติแล้วครับ อากาศในเตาเริ่มปกติแล้วเพราะว่าน่าจะห่อนแค่จุดเดียว จะเอาอีกสัก ขันหนึ่งนะครับ อาจจะเงียบแล้วนะครับ ย่อมเสียแค่ส่วนเดียวตรงนี้นะครับ โดยพื้นที่รวมๆกับทั้งหมดกับ ประมาณนี้ครับแต่ห้องกับย่อมเสียแค่จุดเดียวน้อยๆนี่นะครับ ตัวนี้ควันขึ้นหลายอยู่ครับ นี่คือที่โกยออกมาเลยนะครับได้ 2-3 ตะกร้านี่ครับ อันนี้ก็ล่อ เย็นจักน้อยนึงจักประมาณจัก10-15 นาทีก็เดี๋ยวจัง เบิ่งอีกรอบนึงเนาะครับแล้วก็โกยออกมา วิธีของสถานีถ่านก็คือมูนี่ก็จะบ่เอาไป บ่ได้เอาไปจำหน่ายนะครับ จะเอาไปตากแดดออกไปไว้ข้างนอกครับ แล้วก็หดน้ำข้างนอกอีกเที่ยนึงนะครับจะเอาออกมาข้างนอก เพื่อตากแดดไว้ เดี๋ยวบอกวิธีนะครับก็คือประมาณนี้ครับ ตัวที่มันห่อนๆเนี่ยก็ ใส่มือเพราะว่าเขาจะได้สัมผัสได้หูน้ำเนาะครับว่าอันใดมัน ไม่เหมือนบ่เหมือนนะครับ ยังห่อนๆอยู่เลยนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ถุงมือเลยผมถอดถุงมือแล้วเมื่อกี้ ผม ครับยังห่อนอยู่นะครับ ทางจะเอาออกมา นี่นะครับไว้ข้างนอก มาไว้ข้างนอกแล้วก็หดน้ำอีกเทียนึงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ตานิทานโกยทาน
Mantra.
ตานิทานโกยทานเลยเจอ ทานลุกขึ้นไหมเนาะอีกรอบนึงนะครับ ก็เลย ต้องหดน้ำนะครับเนี่ยบอกแนะนำง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่เฮ็ดทานใหม่กับประมาณนี้แหละครับเอา คลิปจากของสถานีถ่านเบิงเป็นวิธีนะครับแต่ขันทางอื่นมีวิธีอื่นๆแปลกๆก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ทางสถานีถ่านจะแก้ปัญหาง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับหดน้ำย่อมเสียบางส่วนไป แล้วก็เก็บส่วนที่เหลือตามปกตินะครับ ครับสำหรับวันนี้สถานีถ่าน พาชมคลิป ดับไฟในเตาถ่านเพียงเท่านี้ครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ